วันนี้เป็นวันแรกของการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคือ 8 นาฬิกาค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ คุณชัยวัชรงค์ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทวิตข้อความบอกว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตทางแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ได้เนี่ย ง่ายๆเลยแก้ไขก็คือ ลบแอปเก่า แล้วก็ลงแอปใหม่แค่นั้นค่ะ แล้วก็กดปุ่มรับสิทธิ์โครงการสีเขียวแค่นั้นเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าในบางคนเนี่ยไปมีแอปพลิเคชันเป็นข้อมูลของเวอร์ชันเก่าค้างอยู่ ก็เลยทำให้ใช้งานไม่ได้ ยืนยันว่าแอปไม่ได้ล่มนะคะ ใครที่ยังโหลดแอปไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องเร่งรีบยังมีเวลาค่ะ เพราะว่ารัฐบาลน่ะกำหนดให้มีผู้ใช้ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายนเลยทีเดียว ส่วนคนที่ยืนยันตัวตนมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยให้กดรับสิทธิ์อย่างเดียว ส่วนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะว่าเตรียมจะเปิดลงทะเบียนให้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านช่องทางที่กำหนดในวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม ลองทำตามดูแบบนี้นะคะว่าจะลงทะเบียนกันได้หรือเปล่า